สวัสดีครับ การขยายพันธุ์พืชมีหลายวิธีด้วยกันนะครับ ในวันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของการตอนกิ่งนะครับ กิ่งพันธุ์ที่ใช้จะเป็นฝรั่งนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการตอนกิ่ง 1. คัตเตอร์นะครับ หรือมีดตอนกิ่งก็ได้ 2. ตุ้มตอนนะครับทำจากขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำประมาณ 1-2 คืน ให้ชื้นนะครับ แล้วบรรจุใส่ในถุงพลาสติกมัดปากให้เรียบร้อย 3. เชือกฟางใช้ในการผูกยึดตุ้มนะครับให้แน่น
ขั้นตอนในการตอนกิ่งนะครับ เราจะเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะครับทำการลิดใบ ในช่วงที่เราจะ ตอนออกนะครับ จากนั้นทำการ คว้านกิ่งนะครับ ใต้ใบนะครับ ใต้ตาใบ หนึ่งข้อนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง อันนี้คว้านรอบเลยนะครับ จากนั้นก็กรีดตรงกลางนะครับ แล้วก็ทำการแกะเปลือก เมื่อแกะเปลือกออกเสร็จก็ทำการขูดนะครับ มันจะมีเมือกเหนียวๆนะครับ ทำการขูดออกให้หมดนะครับเขาเรียกว่าเยื่อเจริญ ถ้าขูดออกไม่หมด ต้นพืชจะ ส่งน้ำเลี้ยงไปยังยอดได้นะครับ รากก็จะไม่ออก ทำการขูดให้รอบเลยนะครับ ขูดให้ เยื่อออกให้หมดเลย เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราทาน้ำยาเร่งรากนะครับ ใน ช่วงบนนะครับ หลังจากนั้นนำตุ้มนะครับ ตุ้มตอนนะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับของเรากรีดตรงกลาง บีบน้ำออกนะครับ บีบน้ำออกนิดนึง ให้พอหมาดๆนะครับ จากนั้นบิตุ้มตอนออกนะครับ บิตรงกลางเลยนะครับนำไปหุ้ม แผลที่เราคว้านกิ่งไว้นะครับ หุ้มเข้าไปเลยนะครับ สังเกตนะครับ พอหุ้มเสร็จนะครับก็ทำการ รัดด้วยเชือกฟางนะครับ เราจะใช้เคเบิลไทก็ได้นะครับ หรือหนวดกุ้งเรานี่แหละ มัดด้านล่างหนึ่งรอบนะครับมัดด้านบนหนึ่งรอบ พอตึงมือ ทำการนะครับตัดเชือกฟางส่วนเกินออกเพื่อความสวยงามนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ